If there was anything I learned, is that the man never chooses the woman. All he can do is give her an opportunity to choose him.
ซับไตเติลด้วยสัตว์ทำไมเดี๋ยวนี้มึงเอาแต่คำคมภาษาอังกฤษมา
มันคมเดียวมันมาจากหนังสือด้วย
อ่ามึงควรแปลด้วย
ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งใดที่ผมเรียนรู้มาคือว่า ผู้ชายเนี่ยไม่เคยเลือกผู้หญิง แต่สิ่งที่เขาสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือ ให้โอกาสเธอในการเลือกเขา
อืมโอเคโอเค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟังกูก่อนครับ
ครับสวัสดีครับเบอร์ดี้วรเดชครับผม
ผมอาร์มธิวัฒน์จุติพัฒน์ครับเอาแล้วนามสกุลมึงอะ
ทำไมกูต้องพูดนามสกุลทุกรอบเลยชื่อกับชื่อจริงก็พอ
มันดูคล้องจองกันเว้ยเบอร์ดี้วอร์เดตกำลังเมือง
อ่าครับเบอร์ดี้วรเดชกำลังเมืองครับผม
ครับผมอาร์มธิวัฒน์จุติพัฒน์ครับ อ่ะวันนี้มึงมีเรื่องอะไรอยากอัปเดตปะ
มี
เรื่องอะไรวะ
ผมจะย้ายห้องแล้วครับ
โอ้ย
ทีนี้จะได้ชวนเพื่อนมากินเหล้าสักที
มึงรู้ป่ะเวลากูมาบ้านมึงอะแม่งยากลำบากขึ้นทุกวันอะ
ทำไมอ่ะ
คือมันจะมีแยกตรงไอ้เนี่ยตรงอ่อนนุชอะไอ้ที่มันเป็นสามแยกอะ
อ่า โอเค
เออแล้วรถแม่งจะออกันมากเลยอะ
อ่าโอเคอ่ะกูขยับให้มึงหน่อยกูไปอยู่ทองหล่อแล้ว
อ่าโอเค แม่งแย่กว่าเดิมบอกวะ
อืม ไม่มึงก็วิ่งนี่ไงเพชรบุรี
ไม่แต่ถ้าเกิดว่ากูจะขึ้นทางด่วนมา
มึงก็ขึ้นทางด่วนได้
แล้วกูลงไหน
ลงไอ้นี่ไงพระรามเก้า
มันก็ติดกว่าเดิมอะ
ไม่ติด
แม่งสร้างรถไฟอยู่นะเว้ย
ไม่ติดเชื่อกู
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคเฮ้ยกูมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้มึงฟัง
อ่ะว่าไป
คือเมื่อสัปดาห์
จริงเหรอวะ
ยัง
สุดยอด
ยัง คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเว้ย
เออ
คือกูอ่ะต้องโปรโมทคอร์สของพ่อกูเว้ย
อ่าฮะ
เออก็เลยแบบว่าก็เลยไปทักแบบพวกคนที่แบบเปิดเพจพวกหุ้นใน Facebook อะไรมองเงี้ย
อืม
แล้วหนึ่งในเพจที่กูติดต่อเนี่ยก็คือเพจของพี่ต้ากวิน
อ่า
เออเขาอะสอนพวกแบบ เอ่อการเก็บออมอะไรมองเงี้ย
อืม
เออก็คือเพจหลักของเขาอะคือออมมันนี่
อ่าฮะ
ซึ่งออมมันนี่ของใครรู้ป่ะ
อ่า
ของพี่โอมสิริ
ใครวะ
พี่โอมสิริอะที่เป็น ที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่หนุ่ม Money Coach ในเนี่ย The Money Growth กับ The Money Coach อะ
อ่า
เออในพ Podcast อะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach ครับ พบกับผมโอม โอมสิริวีรกุล
อ่าโอเคโอเค
เออพี่ต้าเขาบอกว่าคือเรื่อง พี อาร์ อะไรพวกเนี้ยต้องติดต่อพี่โอมสิริโดยตรง
อ่าแล้วไงต่อ
เขาก็เลยให้เบอร์กูมา
อ่า
กูก็เลยโทรไปหาเขาเลย
แล้วเขาบอกว่า
แล้วมันก็ตื่นเต้นมากเลยนะเว้ยเขาก็บอกว่าให้ส่งเอ่อข้อมูลไปให้เขาอีกทีนึง
อ่า
เขาเนี่ยกูก็ส่งไปใช่ป่ะแต่กูกูมีปอลอด้วย
ปอลอคือ
ผมประทับใจ Podcast พี่มากครับ กับสองคือว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ผมก็ทำ Podcast อยู่เหมือนกันครับ <laughs> ชื่อฟังกูก่อนล่าสุดติด top ยี่สิบด้วยนะครับพี่รู้จักเปล่า
หาเรื่องอวดไอ้สัส
<laughs> เอาจริงๆไม่ปรากฏว่าทุกวันนี้เขายังไม่ตอบอีเมลกูกลับมาเลย
เออก็จะหมั่นไส้
เออเป็นไปได้สูง
เออเป็น Podcast ที่หาสาระอันใดไม่ได้
<laughs> เฮ้ยวันเนี้ยกูก็เลยพยายามให้มันมีสาระเว้ย
จริงเหรออ่ะ
จริงอ่ะมึง
มันคือเรื่อง
มึงไม่ชอบเวลากูพูดเรื่องหนังสือถูกต้องปะ
ไม่ใช่ไม่ชอบกูแค่ไม่เก็ต
โอเคอันเนี้ยคือกูก็เลยพยายามเอาเรื่องของความรักเนี่ยกับหนังสือเนี่ยมารวมกัน
อืม
ชื่อตอนก็เลยชื่อว่าตำราจีบสาว
โอเค
เออโอเคป่ะ
เยี่ยม
ซึ่ง
ทำไมไม่ไม่พูดเรื่องแบบกรรมสุตราอะไรพวกนั้นนะ
ไม่พวกนั้นมันต้องมีวิดีโอเปิดเว้ย
อ่าโอเค
เออมันถึงจะเห็นภาพ
เอาเอาเอาไว้แบบเดี๋ยวไปห้องใหม่ก่อนเดี๋ยวกูทำฉากให้เดี๋ยวจะได้แบบเริ่มอัดวิดีโอเดี๋ยวใส่เป็นอินโฟกราฟิกเลย
แล้วใครจะมาเป็นคู่กูอะ
ฮะ
ใครจะเป็นคู่
ไม่เราก็อัดวิดีโอไปก่อนไงแล้วเดี๋ยวค่อยเอา info ไปใส่ตอน edit
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคฟังดูดีฟังดูดี
เออ
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าเรื่อง
อ่ะว่าไป
คือ กูอะตอนประมาณสักช่วงประมาณสักแบบวัยรุ่นใช่ป่ะจนถึงทุกวันเนี้ย
เฮ้ยเราก็ยังวัยรุ่นอยู่
เราเรายังวัยรุ่นอยู่
เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เออ
วัยรุ่นตอนปลาย
วัยรุ่นตอน
<laughs> วัยรุ่นตอนปลาย
มึงไม่เคยได้ยินเหรอ Elder Millennial อ่ะ
ไม่เคยเลยว่ะอันนี้คำศัพท์ใหม่เลยนะเว้ย
มึง มึงต้องไปดูกูไปดูจากไอ้นี่ไงมันจะมีเอ่อ stand-up comedy คนหนึ่งกูชอบมากเลยอีเอ่ออีไลซ่า
อีไลซ่าเป็นผู้หญิงอะนะ
เออเป็นผู้หญิงก็จะพูดแบบมันมีอยู่มันมีอยู่ชื่อตอนหนึ่งอ่ะที่เขาใช้ชื่อชื่อโชว์ว่าแบบ Elder Millennial
Elder Millennials
เออ
เป็นคำศัพท์ที่ดี
สนุกสนุก
อ่ะก็คือว่าช่วงตั้งแต่กูวัยรุ่นจนถึงตอนนี้ใช่ป่ะ
อืม
กูเคยอ่านหนังสือจีบสาวเนี่ยทั้งหมดสามเล่ม
อืม
ซึ่งวันเนี้ยกูจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละเล่มเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
โอเค
โอเคป่ะแต่คือสามเล่มเนี่ยที่กูว่าเนี่ยเออมันมีต้นตอเนี่ยตั้งแต่สมัยมันยังไม่มีโซเชียลมีเดีย
อืม โอเค
มันยังไม่มี Tinder มันยังไม่มีแบบพวก ซี เอ็ม บี อะไรพวกเนี้ย
อ่าแล้วมันยังใช้ได้เหรอวะ
คำถามคือว่ามันยังใช้ได้ไหมคือกูมองว่ามันมีบางอย่างที่มันยังใช้ได้ได้อยู่ดี
อ่าโอเค
เออหลายๆอย่างเนี่ยที่กูลองใช้ใน Tinder หรือ ซี เอ็ม บี เนี่ยก็มาจากหนังสือพวกนี้
อืมโอเค
โอเคคัมภีร์สามเล่มของกูเนี่ยอ่ะเริ่มกันต่อเออเริ่มกันก่อนที่เล่มแรก
อืม
เล่มแรกเนี่ยคือคัมภีร์ของดอนฮวน
อ่าอ่าชื่อคนนี้พอรู้จัก
อ๋อมึงพอมึงพอรู้จักด้วยเหรอ
อืม
โอเคคัมภีร์ของดอนฮวนเนี่ยเออกูมีโอกาสอ่านครั้งแรกเนี่ยตอนประมาณปีสองพันเก้า
อืม
นานปะ
นานอยู่นะนี่กี่ปีเนี่ยสิบเอ็ดปี
เออสิบเอ็ดปีได้อ่ะ
เออ
คือคัมภีร์ของดอนฮวนอ่ะกูเล่าให้ฟังนี้คือตอนนั้นอ่ะกูอ่านตอนประมาณเอ่อปีสองพันเก้ากูจำได้เลยนะ
อืม
วันสิ้นปีอ่ะ
อืม
ของปีสองพันเก้าต่อสองพันสิบ
โอเค อ่า
เออซึ่งตอนนั้นอ่ะคือกูก็ไม่ใช่กูก็ยังไม่เป็นเหมือนทุกวันเนี้ยคือกูก็ยังไม่ค่อยชอบอ่านหนังสืออะไรมองเนี้ยแต่พอเจอเล่มเนี้ยกูอ่านแม่งทั้งคืนเลย
อืม อ่า
กูจำได้เลยกูอ่านตั้งแต่สามทุ่มเสร็จอีกทีตีสี่อะไรมองเนี้ย
อ่าโอเคอะไรอ่านแล้วเป็นไงบ้าง
คือมันอ่านง่ายมากนะมันหาอ่านง่ายมากแบบพวกตามแบบ Facebook อะไรมองเนี้ยตามแบบหา Google อะไรพวกนี้เจอหมดคัมภีร์ดอนฮวน
อืม โอเค
โอเคปะซึ่งเอ่อหนังสือมันทำให้กูมีความมั่นใจมากขึ้น
อื อืม
เออจนถึงทุกวันนี้นะว่าเรามีดีเราดูดีได้นะอะไรแบบเนี้ย
ขนาดนั้น
เออใช่คือหนังสือเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะมันสอนให้ผู้ชายมั่นใจตัวเองคือหนังสือเล่มเนี้ยมันมีแท็กให้มึงต้องทำด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงอย่างเช่นแบบ
แบบแบบก่อนจีบสาวหรือว่าแบบในการจีบสาว
process ของการจีบสาวดีกว่า
อ่าอ่าโอเคโอเค
เออ process ของการจีบสาวอย่างเช่นสองสัปดาห์แรกอะ task ของมึงก็คือว่ามึงต้องไปทักผู้หญิงห้าคนนะ
ฮะ
เออทักผู้หญิงห้าคนนะ
มึงสอนให้มึงเป็นผู้หญิงเอ้ยเป็นผู้ชายเจ้าชู้ป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือสอน
เหมือนเป็นการฝึกอย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นการฝึกฝึกปาก
อ่า
ฝึกให้เจอแบบเรื่องปฏิเสธอะไรมองเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
เออ สอนให้มึงไปทักผู้หญิงห้าคนนะ
อืม
แล้วไปชมอะไรก็ได้กับเขา
อืม
เออ ชมแต่ยังไม่ขอเบอร์นะห้ามขอเบอร์เด็ดขาดนะ
อืม
และอีกสองสัปดาห์ถัดมาเนี่ยทักผู้หญิงอีกห้าคนแล้วค่อยขอเบอร์
ซึ่งห้าคนนี้ห้ามซ้ำ
เออ
เอาถ้ากูยังชอบคนแรกที่กูทักไว้รอบแรกอยู่อะ
ก็อาจจะไปทักอีกรอบได้มั้ง
อ่าโอเค
มันมันก็อาจจะมีแบบนี้แต่คือหนังสือเนี่ยเขาสอนแบบนี้เขาสอนว่า เราอ่ะควรทักผู้หญิงอ่ะที่ มีหน้าตาเกินแปด
แปลว่าอะไรวะอ๋อแบบหน้าตาหน้าตา ด
ดีเออระดับแปดเออแปดขึ้นไปเออ
ี สำหรับเราสำหรับเราอ่าโอเค โอเคเต็มร้อย
เต็มสิบเต็มสิบ ถ้าแปดเต็มร้อยกูอยากรู้เลยหนึ่งมันประมาณไหนวะ
<laughs>
เออนั่นแหละก็คือแปดเต็มสิบก็คือทักไปเลยอะไรมองเงี้ย
อืม
ซึ่งคือไอ้คนเขียนเนี่ยแม่งก็บอกว่าตัวเองแม่งกล้ามากเลยนะกล้าขนาดไหนรู้ป่ะ
อืม
แม่งแบบจอดรถตรงป้ายรถเมล์อ่ะเพื่อไปขอก็ยังมีอ่ะ
จริงเหรอ
เออขนาดนั้นเลยนะ
มึงมึงแต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยกูว่ายากนะ
เขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยคือหนังสือเล่มเนี้ยไม่ใช่หนังสือแปลด้วยนะ
อ่ะจริงเหรอ
เออคือมันแปลมาจากคัมภีร์อีกทีนึงแล้วเล่ามาดัดแปลงใช้ในเมืองไทยอีกทีนึง
อ๋อ
เออแล้วหนังสือเล่มเนี้ยคือพอกูอ่าน
แล้วรถเมล์ไม่ด่าวะมึงจอดอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เวลามึงขึ้นลงรถเมล์เหี้ยขึ้นกลางถนนมึงรู้ป่ะเนี่ย
มึง รู้อ๋อเออ
เออ
เข้าไม่ถึงไง
ใช่
เออเพราะมีคนอย่างพวกมึงนี่ไงที่แบบไปจอดขอเบอร์สาวไอ้สัตว์รถเมล์จะเข้า
ไม่ไม่แท็กซี่แท็กซี่
<laughs>
เออนั่นแหละคือคือแม่งแบบบอกให้มึงแบบกล้าขอไปเลยอะไรมองเนี้ย
อืม
คือจริงๆมันก็มีเหตุผลเหตุผลรองรับอยู่นะคือว่าอ่ะมึงลองคิดดูนะผู้หญิงที่แบบแปดขึ้นอ่ะยังไงมึงก็ต้องมีผู้ชายที่แบบมาขอเบอร์แบบคนเป็นคนแปลกหน้าอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืมโอเค
เออมันก็อาจจะมีเหตุผลตรงนั้นอะไรมองเงี้ย
อ่า
เออแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยตามต่อเรื่อยๆอะไรมองเงี้ย
แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบผู้หญิงที่หน้าตาล่ะ
ถ้าเราชอบผู้หญิงที่นิสัยเหรอ
นม
เดี๋ยวแม่งสิบแปดบวกอีกมึง
เอ้าจริงๆกูมีเพื่อนอยู่กูมีเพื่อนแบบมีเพื่อนกูบางคนแบบคือแบบในทั้งกลุ่มอย่างเงี้ยแบบมีห้าคนอย่างเงี้ย
อ่า
คือเวลาเจอผู้หญิงน่ารักเนี่ยสี่ในห้าคนเนี่ยรวมถึงกูด้วยเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยคนนั้นน่ารักคนนี้น่ารักว่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็แบบจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเว้ยที่ชอบพูดแบบกูว่าก็เฉยๆนะแล้วทุกคนก็จะงงเว้ยทุกคนจะมองหน้ากันแล้วทุกคนจะหันกลับไปมองใหม่แล้วก็แบบอ๋อเฮียนมเล็กแม่งไม่น่าเลยไม่น่ารัก
แล้วถ้าเกิดว่าแบบเขาเขาเขาใส่ซิลิโคนมาอะไรพวกเนี้ย
เอ้าไม่รู้
อ้าวก็ไม่รู้เลยถูกต้องป่ะ
เอาก็เหมือนเอาเหมือนถ้ามึงบอกว่าน่ารักอะถ้ามึงแล้วเขาอาจจะไปฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมมาก็ได้อะ
อ่า อ่าอ่าก็ถูกก็ถูก
เออ อ่ะต่อ
โอเค ก็คือว่าคือเขาก็จะ
อ่ะหน้าตาแปดขึ้นหน้าตาแปดขึ้นอ่าโอเค
เออหน้าตาแปลกขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปทักแล้วก็ขอเบอร์
อืม โอเค
เออแล้วก็ค่อยตามต่อเรื่อยๆคือพูดจริงๆนะคือเบสของหนังสือเล่มเนี่ยทั้งหมดที่เขาพยายามจะเขียนเนี่ยคือต่อให้คุณจะจีบท่าไหนก็ได้นะหรือพูดยังไงก็ได้นะ
อ่า อืม อืม
แต่ข้อสำคัญที่สุดเลยคือคุณกล้าเข้าไว้ก่อน
อืม
เอออันนี้คือหนังสือคัมภีร์ของดอนฮวนนะ
โอเคความมั่นใจมาสำคัญที่สุด
ซึ่ง ถูกซึ่งกูไม่เคยได้ยินผู้ชายพูดถึงหนังสือเล่มนี้เลยจนกระทั่งเมื่อประมาณต้นปีเนี่ย
อ่า อ๋อเหรอ
เออ
คนกลับมาพูดถึงไม่แต่ว่ากูเคยได้ยินคือถ้าพูดถึงแบบดอนฮวนเขาก็กูก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแบบเคยได้ยินชื่อมาบ้างอ่ะ
อืม ใช่แต่มันไม่เคยแบบมีคนที่แบบ
เออ
เขาเรียกว่าไงพูดถึงพูดถึงคัมภีร์เรื่องเนี้ย
ไม่กูว่าไม่ไม่น่าจะมีคนอ่านอ่านได้จบเหมือนมึงอ่ะ
เออใช่อันนี้ด้วย แต่กูแต่รุ่นน้องกูอ่ะที่กูรู้จักอ่ะที่กูเพิ่งรู้จักตอนต้นปีนะ
เออ เออ
แม่งอ่านจบ
อ๋อเหรอ
เออแม่งก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบเพราะอะไรถึงจีบแฟนคนนี้ติดอะไรมองเงี้ย
อ่า
เออเขาบอกว่าเออก็ทักไปก่อนนะพี่อะไรมองเงี้ยคือผมเห็นเขาลงสตอรี่อะไรมองเงี้ย
โอเค อืม
แล้วเขาก็ทักกลับมาอะไรมองเงี้ยก็เลยได้คุยกัน
อื มโอเค
เออประมาณนี้อันนี้คือคัมภีร์แรกโอเคคัมภีร์ถัดมาเนี่ยคัมภีร์ที่สองและคัมภีร์ที่สามเนี่ยแต่งโดยคนเขียนคนเดียวกัน
อ่า
ชื่อ Neil Strauss
ทำไมอ่ะเล่มแรกไม่ work เลยต้องเขียนเล่มสองนี่เหรอ
เล่มแรกเป็นเหมือนกับแบบคัมภีร์อะและเล่มที่สองอะมันเหมือนคู่มือ
อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจได้
เออเจ๋งว่ะ เออ คือเขาเขียนเล่มแรกก่อนแล้วเสร็จปุ๊บค่อยเขียนคัมภีร์อีกทีเขาค่อยเขียนคู่มืออีกทีนึง
อ่า อ่าโอเคโอเค
โอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือว่าหนังสือเล่มเนี่ยชื่อว่า The Game
โอเค
มึงเคยได้ยินปะ
ไม่
โอเคคือเล่มเนี่ยกูพยายามอ่านสามรอบได้มั้งแล้วแม่งอ่านไม่เคยจบ
โอเค อืม
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยเพื่อเอามาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันวันเนี้ย
โอ้โหน่ารักจริงๆเนี่ยคนคนที่มีความพยายามได้ขนาดนี้มีแต่อาร์มนะครับคนคนอย่าคาดหวังอะไรจากผมอะไรแบบนี้ไม่มีทาง
เออใช่ เออแม่งมีหลายเล่มแล้วเนี่ยที่กูแม่งตั้งใจอ่านจบเพื่อมาพูดอ่ะ
<laughs>
อ่ะคือเล่มเนี่ยได้รับคำนิยมเลยนะโดย Russell Brand มึงรู้จัก Russell Brand ป่ะ
ไม่
มึงรู้จัก John Mayer ถูกต้องป่ะ
อ่า
แล้วมึงรู้จัก Katy Perry ถูกต้องป่ะ
อ่ารู้จัก
เออ Russell Brand เนี่ยเป็นคนขโมยตัว Katy Perry มา
จริงเหรอ
เออแล้วมาแต่งงานด้วย
เย
เออใช่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลิกกันกับเออ
้
Katy Perry ถูกต้องป่ะและ Katy Perry เนี่ยก็เลยแต่งเพลงให้เขาชื่อ The One That Got Away
อ่าโอเค
เออนั่นแหละ ทุกวันนี้ Katy Perry ก็ไปมีลูกกับ Orlando Bloom
อ๋อเลโกลัสของกูอะนะ
เออใช่เลโกลัสของมึงอ่ะ
ฮะ อ่าโอเค
เออใช่ประมาณนั้นเขาเนี่ยหนังสือเล่มเนี่ยเขามันเหมือนกับแบบ คนอ่ะไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคือไอ้ตัว Neil Strauss เองเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็เป็นแบบคนปกติธรรมดาทั่วไปหัวล้านอะไรมองเนี้ยเป็นนักเขียนธรรมดาโง่ๆอะไรมองเนี้ย
อืม ไม่ใช่หัวล้านหัวล้านไม่ปกติ
อ๋อหัวล้านไม่ปกติเหรอในเมืองไทยไม่ปกติเหรอ
เออ ไม่รู้กูกูยังไม่ล้านกูยังไม่ยอมรับข้อนั้น
โอเค โอเค เฮ้ยแต่กูเริ่มเถิกแล้วว่ะ
มันเธอกับหัวล้านไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าโอเค
หัวล้านมันคือแบบข้างบน
เออใช่แต่กูแม่งก็รู้สึกผมกูเริ่มบางลงแล้วอะ
จริงเหรอกูไม่หนามึงเอาผมกูบ้างไหม
อ่ะหนังสือเล่มเนี้ยอ่าได้รับความนิยมโดย Russell Brand เนี่ยคือหนังสือพูดถึงเรื่องแบบคนอะที่ที่เป็นแบบนักเขียนใช่ป่ะ
อืม
เขาพยายามเปลี่ยนตัวเองอะ เพื่อให้แบบดูดีขึ้นคือมันจะเป็นชมรมเลยนะเว้ยแบบ pick up artist มันเรียกว่าชมรม
Pick up artist
เออชมรมเรียกว่า
เฮียชื่อดีว่ะ
pick up artist
ว่าเราเราก็ควรตั้งชมรมเหมือนกันนะ
ชมรมว่า
อืม เออไม่รู้อ่ะคิดไม่ออกแต่ลงนี่ไงก็เขา Pick up artist
อ๋อมันมีมันมีคนมันมีคนแนะนำอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้ที่ไอ้ที่มีรุ่นพี่กูส่งมาที่เป็นแฟนคลับพวกเราอ่ะ
อืมชื่ออะไรนะลืม
ที่ ฟังมึงแล้วเลยสักอย่างอ่ะ
<laughs> ฟังมึงอยู่ฟังมึงอยู่
เออฟังมึงอยู่เออฟังมึงอยู่เออ
<laughs> อ่ะ
ก็คือว่าเขาก็ไปเจอชมรมนี้แล้วเขาก็เลยสมัครเนี่ยเพื่อเข้าไปในชมรมนี้ค่าสมัครแม่งไม่ถูกๆนะ
อืม อืม นี่คือคนเขียนใช่ปะ
เออคนเขียน
โอเค
ค่าสมัครเนี่ยประมาณ สองหมื่น บาท
อืม
เออแต่คือนั่นก็คือรวมรวมค่าดื่มแล้วก็ค่าเข้าผับห้าครั้ง
อืม อ่า
แล้วเขาก็จะไปสอนวิธีการเกี้ยวสาวหมดเลย
อ่า
ว่าจีบสาวในผับเนี่ยเป็นยังไง
เออเออ
และทำยังไง
อ่า
ซึ่งเขาเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้วิธีต่างๆมากมายนะทั้งแบบมายากลนะจนไปถึงแบบ
อืม
เอ็น แอล พี มึงรู้จัก เอ็น แอล พี ป่ะ
ไม่อะ
มันเหมือนการสะกดจิตอย่างหนึ่งคือคนที่พยายามจะประสบความสำเร็จทุกวันเนี่ยพยายามใช้ เอ็น แอล พี กันอยู่
อ่า
เออในการที่แบบสะกด
เหมือนแบบในการชักจูงคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่หรือแบบในการที่แบบใช้สมองในการทำงานเพื่อดึงดูดคนมากขึ้นแบบมันเป็น
อ่าจริงๆเมืองไทยอาจจะมีใช้ก็ได้นะ
psychology อะไรแบบเนี้ย มีใช้เยอะมีใช้เยอะ
เออ
มีคนเรียนเรื่องนี้เยอะมากเลยนะ
เออเออเออ
แบบพวกแบบคุณบัณฑิตอะไรมองเนี้ย
เออ
เออใช่เขาจะสอนเรื่องนี้กัน
โอเค เออ
โคตร
ถ้าเป็นแกนนำม็อบนี่ต้องเรียนไหม
รู้ เป็นไปได้นะเป็นไอเดียที่ดีนะ
เออจริง
ในการแบบชักจูงฝูงชนอ่ะ
ๆอืมจริงๆมันเป็นเทคนิคที่ดีนะ
กูว่าเทคนิคของพี่แอมมี่แม่งใช้ได้ผลแล้วนะ
คือ
ไอ้ที่ไปร้องเพลงไอ้ one two three four five ไอ้เฮียตัวอะ
เนี่ย One, two, three, four, five.
<laughs>
เอาแล้วไงเฮียมึงมึงมึงจะเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตัดเพลงเข้ามาเลยอะ <laughs> เดี๋ยวกูตัดเพลงเข้ามาเลย
มึงตัดเพลงนี้ใส่ให้กูเลยดิ
อะไรนะเพลงอะไร
อยากเดินออกไปบอก
เฮ้ยกูตัดแล้วกูตัดแล้วไอ้วันนั้นอะ
ไม่ใส่เทปนี้ด้วยไง
อ๋อโอเคได้แล้วใส่ตอนไหนอะ
ไม่รู้ใส่ไปเฉยๆเลย
โอเคโอเค
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
คุย
นั่นแหละแล้วเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคือเขาก็ได้แบบเรียนรู้วิธีการแบบเกี้ยวสาวใช่ป่ะจนเอาไปใช้เองก็ไปใช้ทุกที่เลยนะตั้งแต่แบบเมืองอย่างเช่นโอเดซ่ามึงรู้จักเมืองโอเดซ่าป่ะอยู่ที่ยูเครนเขาบอกว่าสาวแจ่มที่สุดในเมืองนั้นอะ
อืม อืม จริงเหรอ
เออในบรรดาทั่วโลกอะที่นี่อะติดหนึ่งในห้า
อืม
แล้วก็มีแบบลาสเวกัสมีเวลเกรดมี แอล เอ มีทุกที่เลย
แล้วยูเครนนี่เขาพูดภาษาอะไรกันวะ
ภาษายูเครนเหรอภาษารัสเซียป่ะ
เราไม่รู้จะกูได้ไปเรียน
เฮ้ยไม่ใช่มึงพูดภาษาอังกฤษเขาโอเคแล้ว
อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้
เออใช่ แล้วก็มันก็จะมีกฎแบบอย่างเช่น seven hours rule คือว่าก่อนที่แบบผู้หญิงจะแบบโอเคกับการที่จะแบบจะมีเพศสัมพันธ์กับใครอ่ะต้องคุยอย่างต่ำประมาณเจ็ดชั่วโมง
จริงเหรอ
เอออันนี้คือรว
อ่าแล้ว one night stand นะ
ม one night stand ก็รวมด้วยเจ็ดชั่วโมง
จริงเหรอ
จริง
แล้วมึงจะอยู่ในผับเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่ใช่มึงก็อาจจะคุยบนเตียงแล้วไง
ถ้าคุยอื
เออ
มเปลืองว่ะ
คุยกันบนรถคุยกันบนเตียงเออ
อ่าโอเคอ่ะต่อ
แล้วมันก็จะมีแบบคือ มันหนังสือเนี่ยแม่งมีประมาณสี่ร้อยหน้าแล้วมึงลองคิดดูดิกูแม่งอ่านจบภายในสามวัน
เย็ดแค
คือร้อยหน้าแรกเนี่ยแม่งพูดถึงวิธีการอย่างเดียวเลยนะแต่อีกสามอีกสามร้อยหน้าหลังเนี่ยแม่งพูดถึงถึงแบบปรัชญาชีวิตระดับหนึ่งอะ
่
ซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะอย่างเช่นแบบ
อืม
ผู้หญิงที่แต่งงานมาแล้วสามปีอะ
อืม
จะมีโอกาสที่จะร่วมนอนกับคุณอะมากกว่าผู้หญิงที่โสด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอ่ะมึงลองคิดดูดิสามปีแม่งนานนะเว้ยสำหรับแบบผู้หญิงมีมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนเดียวอะไรมองเงี้ย
อ่า
เออแล้วถ้าเกิดว่าเขายังไปผับอยู่อะไรมองเงี้ย
อ่า
มันก็ยังมีโอกาสที่เกิดขึ้นหรือ ผู้หญิงที่มีแฟนแล้วอ่ะ
อ่า
เออแล้วคุณอยากมี one night stand ด้วยอ่ะ
เออ
มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่า ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ติดต่อแฟนเขา
อืม
เอออะไรมองเงี้ยแบบมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ wisdom อะในชีวิตอะไรมองเงี้ยขนาดนึงแล้วมี
อ่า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 
wisdom อีกสอง wisdom ที่กูรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันใช้ได้จริงแล้วก็มันคือเรื่องจริงด้วยอย่างเช่นแบบ เขาเล่าว่าในการพยายามล่อให้ผู้หญิงอะไปมีอะไรกับเขาใช่ปะ
อ่า
คือ seduce อะใช้คำว่า seduce นะเขารู้สึกว่ารักผู้หญิงอะน้อยลง
อ่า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  อืม
คือยิ่งคุณ seduce มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณรักผู้หญิงอะน้อยลง
อ่าอ่าเหมือนมึงต้องใช้ความพยายามเยอะ เกี่ยวเปล่าวะ
เหมือน เหมือนแบบมึงหวังแค่ผลลัพธ์อะแต่มึงไม่ได้ enjoy แบบแบบ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ระหว่างทางอะ
อ่าอ่าอ่าพอนึกออกพอนึกออก
เออกับอีกอย่างหนึ่งที่กูชอบก็คือว่ายิ่งคุณรู้สึกว่า seduce มากขึ้นเท่าไหร่อะแล้วแล้วมันยิ่งได้อะคุณยิ่งติด
อ่า
มันเหมือนเสพติดแล้วอะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออพอยิ่งเสพติดแล้วบางคนแบบแม่งแบบออกจากงานเพื่อมาแบบจีบสาวอย่างเดียวก็มีอะไรมองเงี้ย
อืมเอานั่นก็เยอะไป
เออใช่ก็คือว่าเขาอะคือหนังสือเล่มนี้ดีนะจริงๆมันมันเหมือนกับรวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันจนกลายเป็นปรัชญาชีวิตระดับหนึ่งอะ
อืมอืมมันเล่าเล่าประสบการณ์ชีวิตด้วยแหละ
ถูก
เออ
เออซึ่งในหนังสือแม่งมีแบบดาราดังเพียบเลยนะบริตนีย์สเปียร์ทอมครูซคอร์ตนีย์ Love อะไรมองเงี้ย
อื
เออที่แบบเขาบอกว่าสร้างจากเรื่องจริงนะ
ม โอ้โอเค
เออ แล้วหนังสือเล่มสุดท้ายที่กูอยากเล่าก็คือ Rules of the Game
อ่าที่มึงบอกเป็น guidebook ใช่ไหม
เออเป็น guidebook
อ่าอ่าโอเค
ซึ่งมันเป็น guidebook ที่แบบ มันจะมีทั้งหมดสามสิบวันให้มึงท
อ่า
ำโดยแต่ละวันเนี่ยมึงต้องทำตามเขา
โอเค
เออ
เหมือนเหมือนเป็น life exercise นิดนึง
ถูกต้อง
โอเค
เออมันเหมือนกับแบบ practice guide อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ ซึ่งไอ้เจ็ดวันแรกนะสำคัญที่สุดเพราะถ้าเกิดว่ามึงไม่ทำครบเจ็ดวันแรกนะ
อืม
เขาไม่ให้มึงไปต่อ
ยังไงวะ
คือเขาเขียนในหนังสือเลยว่า เออคุณอะคุณไปทำหรือยังถ้าคุณยังไม่ทำนะหนังสือเล่มนี้ไม่มีไว้เพื่ออ่านนะมีไว้เพื่อทำ
อ่าโอเค
เออถ้าคุณยังไม่ได้ทำคุณอย่าอ่านเลย
มีมียกตัวอย่างว่าต้องทำอะไรบ้างเจ็ดวันแรกเนี่ย
เจ็ดวันแรกอย่างเช่นหนึ่งไปชมสาว
อ่าอ่าที่มึงอ่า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 โอเค
ไปชมสาวสามคนเออเหมือนกันเหมือนกัน
คล้าย
สองไปซื้อแบบเครื่องแต่งตัวที่แบบมีประกายอ่ะ เขาเขาจะใช้ในหนังสือเนี่ยเขาเรียกว่า Peacock Theory Peacock ก็คือนกนกเออนกหาง
ๆอ่าโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจนกยูงนกยูง
เออนกยูงถูกต้องไหม
อืม
ซึ่ง Peacock Theory เนี่ยก็คือว่ายิ่งคุณแบบไปผับอ่ะแล้วคุณมีแบบ bling bling มากเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เออหรือแบบอะไรที่แบบ
ไซเรนไหม
ไซเรนคืออะไรวะ
ไฟไซเรนไง วอ
ไม่แบบพวกตุ้มหูปลอมอะไรพวกเนี้ย
อืมอ๋อโอเคโอเค
เออตุ้มหูปลอมสร้อยอะไรพวกเนี้ย
โอเค
เออยิ่งคุณมี
อ๋อเขาถึงต้องห้อยแบบฮิปฮอปต้องสร้อยทองอย่างงี้ป่ะ
เออใช่เพื่อแบบให้มันมีประกายในแบบ
อ่า โอเคโอเค
ไฟมืดอะไรมองเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเค
เออนั่นแหละก็คือว่าเขาอะ ก็ไปหาซื้อพวกนี้ซะเพื่อที่ว่าคุณจะได้มีแบบว่าโดดเด่นในแบบกลางฝูงชนในผับอะไรมองเงี้ย
อ่า โอเคโอเค โอเค
เออแล้วข้างหลังเนี่ยก็สอนเรื่องของวิธีการพูดแบบพูดเปิดด้วยนะพูดเกี้ยวสาวอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เอ อวิธีต่างๆเนี่ยสามารถเรียนได้ในหนังสือหมดเลย
อืมแค่ทำตาม
ถูกต้อง
โอเค
และจริงๆอ่ะมันมีมันมีมันมี warning เตือนด้วยนะเมื่ออ่านไปประมาณครึ่งเล่มอ่ะ
อืม เออ
warning มันเขียนว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ถ้าคุณไปต่อหลังจากเนี้ย คุณอาจจะเจอแบบสาวมาบอกว่าเฮ้ยฉันท้องนะ เออจริงๆ
<laughs>
เฮ้ยฉันท้องนะหรือแบบคุณต้องแต่งงานโดยที่แบบไม่ได้แบบอยากแต่งกับคนนี้อะไรแบบเนี้ย
โอ
เอ้อระวังไว้ให้ดีอะไรแบบเนี้ยแม่งมีคำเตือนแบบนี้ด้วยนะเว้ย
โอเคโอเคเออยังดียังดีมี moral อยู่หน่อย
เออ เออใช่ อ่ะนั่นแหละคือสามเล่มของกู
ๆอ่าโอเค
ซึ่งกูรู้สึกแบบนี้นะ เท่าที่กูฟังมาเท่าที่กูอ่านมาทั้งหมดนะสามเล่มเนี่ยกูรู้สึกว่านะ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดอะของทั้งสามเล่มเนี่ยคือมันพยายามจะบอกว่าให้มึงมีความมั่นใจ
อ่าอ่าอ่า
เออความมั่นใจเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของผู้ชาย
อืม
และมีเสน่ห์มากที่สุด
อ่าก็ใช่
ซึ่ง หลายๆอย่างเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าเอ้ย มึงจงมั่นใจนะจงเป็นตัวของตัวเองนะอะไรมองเนี้ย
อืมเพราะว่ากูก็เคยได้ยินนะเหมือนกันว่าแบบผู้หญิงอะเอาเอาเอาแบบทำไม่ได้ base จากหนังสือเลยถ้า base จากชีวิตจริงเนี่ยคือผู้หญิงมันจะชอบผู้ชายที่แบบมีความแบบมีความมั่นใจในตัวเองอะคือมึงอาจจะไม่ต้องแบบ
อืม
ไม่คือถ้ามึงหล่อคืออีกเรื่องหนึ่งถูกปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าโอเคมึงแบบมีความแบบมั่นใจในตัวเองมึง
อืม
charming แบบพูดได้แบบเหมือนเหมือนเหมือนกูน่าจะเคยพูดสักเทปหนึ่งไปแล้วคือแบบว่าเอ้ยถ้าแบบมึงพูดเวลาเวลาผู้ชายพูดอะไรแบบด้วยความมั่นใจด้วย passion อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงจะรู้สึกว่าแบบเอ้ย ผู้ชายคนนี้เซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ยถึงบางทีมันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเนิร์ดอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ attractive ขนาดนั้นแต่ว่าการที่เราสามารถแบบ express อยู่เอา self ออกมาเออมันจะทำให้แบบดึงดูดคนรอบข้างได้เหมือนกัน
ตัวตนได้ อืม ใช่แล้วมึงเคยเห็นว่าแบบบางคนอ่ะเป็นผู้ชายหล่อนะเว้ยแต่ไม่มีไม่มีความมีเสน่ห์หรือไม่มีความมั่นใจอ่ะ
อืม อืม
เออกูเห็นเพียบเลยนะเว้ย
อืม
แล้วกูรู้สึกแบบ เฮ้ยถ้ามึงมีความมั่นใจกว่านี้มึงดีแน่อะไรมองเงี้ยเออแต่เราก็ไม่รู้จะสอนมันยังไงไง
เออเออเออเข้าใจ เออไม่หรอกแต่ว่าแบบว่าก็บางทีก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยบางคนก็มาแบบเขาก็รู้สึกว่าไม่ต้องพยายามนะสิ่งที่เขาได้อยู่ทุกวันนี้เขาอาจจะพอใจแล้วก็ได้ไง
อืมก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้อ่ะประมาณนี้
อืม อืม
คือจริงๆอ่ะมันมีอีกอันหนึ่งเว้ยที่กูอยากเล่ากูเคยไปอ่านเอ่อสัมภาษณ์ของเดวิดเบคแฮมมั้ง
อืม
ในนิตยสาร
อืม
จี คิว มั้ง
เออ
เขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า อืม
ผู้ชายอ่ะเกิดมาชาติหนึ่งอ่ะควรมีซิกแพคสักครั้งหนึ่ง
อืม
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเหมือนกับแบบซิกแพคมันเหมือนกับแบบ อะไรที่บ่งบอกความเป็นแมนอ่ะเป็น masculine อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าพอนึกออก
เออซึ่งแบบถ้าเกิดว่าคุณมีอันเนี้ยมันจะแบบ เปล่งประกายอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวกูต้องลองบ้างละ ตอนนี้กูช่วงช่วงนี้กูทำนมอยู่
เอามึงทำนมอยู่เหรอ
เออช่วงนี้ทำนม
ไปฉีดซิลิโคนมั้ง
ไม่ใช่ยกเวทไอ้สัสเล่นอกไงทำนมนี่ฟูขึ้นมาเยอะนะเนี่ย
หกร้อยซีซีหกร้อยซีซี
เออนี่เริ่มฟูขึ้นมาแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรือรถเรือรถพุ่งเนี่ยเทรนเนอร์บอกว่ากูกล้ามเนื้อน้อยไง burn มันเลย burn ไม่พอ
อ๋อโอเคดีดีดีเทรนเนอร์ยังเตือนนะเนี่ย
โอเค เออได้ครับก็เป็นเป็นหนังสือเซตแรกที่อ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าอิน
ใช่
<laughs> จากที่มึงเล่ามาทั้งหมด
ใช่ ใช่
เออโอเคก็หวังว่าผู้ฟังทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากเทปนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้ดูลองหาอ่านมาดูก็ได้แต่ว่าเอ้ยไอ้ Rule of ไอ้อันเล่มสุดท้าย Rule of Game ของมึงมีแปลไม่มีเหมือนกันใช่ไหม
ไม่มีแปลเหมือนกัน
เออก็ถือว่าฝึกซ้อมภาษาอังกฤษไปแล้วกันครับเล่มสองเล่มสามแต่ว่าคัมภีร์ดอนฮวนก็ แปลไทยมีใช่ไหม
ใช่แปลไทยมี
เออก็ลองลองไปหาอ่านดู
เฮ้ยกูลืมบอกกูลืมบอกมีคนใช้ Rules of the Game อ่ะไม่แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะเว้ย
เออ ใครอ่ะ
เป็นรุ่นน้องกูไม่ให้กูไม่ให้กูกู
มึงเหรอ อ๋อ
กูพอกูจะใช้กูก็รู้สึกมันไม่ใช่กูขนาดนั้นอะ
อ่า
เออแต่รุ่นน้องกูคนนี้คือแบบแม่งสุดโต่ง
อ่าโอเคเรา work เรา
เออแม่ง
work
work work work ขนาดไหนรู้ป่ะ
โอเค เออ
มีสาวแบบส่งมาแบบ เออมาห้องเราได้นะ Wi-Fi ฟรี Netflix ฟรี เออขนาดนั้นเลยนะเว้ย
<laughs> โอเค เออเออเออดีต้องเรียกมาสัมภาษณ์
เออเออต้องเรียกมาสัมภาษณ์เออใช่
ต้องเรียกมาสัมภาษณ์โอเค ได้ครับวันนี้ก็ เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ฟังตอนนี้ทางทีมงานของเราได้สร้าง Facebook Page ที่มีชื่อว่าฟังกูก่อนเรียบร้อยแล้วถ้าใครที่มีข้อเสนอแนะคำติชมหรือเรื่องไหนที่อยากให้พวกเราพูดสามารถส่งข้อความมาที่เพจเราได้เลยครับทางเราจะยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นของคุณขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Podcast ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบรายการฟังกูก่อนของเราโปรดติดตามตอนใหม่ๆของพวกเราทุกวันจันทร์และวันพฤหัสในแต่ละสัปดาห์และสามารถฟังพวกเราได้ในช่องทางต่างๆทั้ง Spotify Apple Podcasts YouTube Podbean และ Blockdit กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ